สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับช่องวัยรุ่นสร้างตัวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพามาเก็บดอก ดอกอะไรเอ่ย
บัว
ดอกบัว ภาษาไทยเรียกดอกขจรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ไปเลยครับ ดอกขจรนะครับ นี่ฮะ ต้นจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย มีข้าวปะปนไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ดอกบอนนะครับ นี่ดอกขจร เดี๋ยวไปดูตอนเก็บนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บนะครับ เอาหน่ออ่อน นี่ครับ ผักดอกขจรนะครับ แถวนี้เขาเรียกผักอะไรนะครับ
บัว
ผักบัวนะครับ แถวนี้ครับ แถวเชียงใหม่นะครับ อำเภอแม่อายนะครับ นี่นะครับ เอาแบบนี้นะครับ เอาไปต้มก็ได้ครับ ไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ หรือว่ากินกับส้มตำก็ได้นะครับ นี่ต้องไปกินกับน้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกมะกอก
น้ำพริกมะกอกนะครับ ต้องเด็ดใบมันออกนะ เอาแต่หน่ออ่อนๆ นี่ครับ ถุงเราครับ ยุคโควิดแบบนี้นะครับ ต้องหาผักกินครับ เห็นใบเขียวๆ ใช่หมดเลยนะครับเนี่ย ทุ่งนา มีน้ำด้วย
นี่เอาเด็ดตัวนี้ก็พอ
เอาแต่ดอกใช่ไหมครับ เนี่ยครับ เดินยากมากครับ เพราะมันเป็นขี้โคลนนะครับ
ดอกขจรนะครับ นี่นะครับ ดอกขจร เอาไปต้มก็ได้นะครับ ไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะ กับน้ำพริกมะกอกครับ
ตอนนี้เราก็เก็บเสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ เอาแค่นี้พอครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป นี่ฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ